ขั้นตอนต่อไปก็คือให้น้องๆเลื่อนลงมานะคะ ที่ฟีเจอร์ห้องสอบค่ะ กดเข้าไปนะคะ แล้วก็น้องๆก็เลือกเตรียมสอบเข้าม.1 ค่ะ ก็จะเห็นว่ามีข้อสอบให้เลือกนะคะ ถึง 22 ชุดเลย ก็เลือกทำข้อสอบที่น้องๆอยากทำนะคะ ชุดที่เท่าไหร่ ก็กดเริ่มสอบค่ะ เสร็จแล้วน้องๆก็คิดคำนวณนะคะ ตอบข้อไหนก็กดไป ชึบชึบนะคะ กดไป แล้วก็ส่งคำตอบเลยค่ะ ก็จะมีคะแนนออกมานะคะ แล้วก็น้องๆอยากดูเฉลยก็กดไปที่ดูเฉลยค่ะ ก็จะแต่ละข้อก็จะบอกว่าเฉลยตอบอะไรบ้าง แล้วก็กดเลื่อนลงมาที่ข้างล่างนะคะ ก็จะดูเป็นวิดีโอเฉลยอย่างละเอียดกับคุณครูดาวสุดสวยนั่นเองค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะน้องๆ แค่เพียงเท่านี้น้องๆก็สามารถทำข้อสอบไปพร้อมกับหนังสือของครูดาวได้แล้วนะคะ เตรียมสอบเข้าม.1 กับครูดาว อ้าว สอบติดเฉย